สิ่งสำคัญที่สุดผมรับปากพี่น้องแล้วว่าเราจะไม่ทิ้งกันถึงแม้น้ำจะลดแล้ว
อืม
สิ่งที่เราต้องเคลียร์บ้านเคลียร์เมืองทำความสะอาด ระบบไฟในเวลานี้การไฟฟ้าไม่สามารถปล่อยไฟได้บางจุดเนื่องจากสายไฟที่ถูกใบพัดเรือตัดขาดก็ดี หรืออุปกรณ์บางตัวมันชำรุดหลังจากที่น้ำลดลงเนี่ยครับมันไม่สามารถจ่ายไฟได้ วันนี้ก็เลยมามอบแผงเป็นแผงไฟโซล่านะครับขอยืนตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นแสงไฟที่สามารถส่องสว่างได้ทั้งคืนนะครับนะครับ ซึ่งเป็นแสงไฟที่สามารถสว่างส่องสว่างได้ทั้งคืนพี่น้องได้เอายกตัวอย่างนะครับ
อืม
เป็นแสงไฟ
ไหนไหนไหนอ๋อ
นะครับ เป็นแบบเดียวกันพี่น้องครับ สามารถส่องสว่างได้นะครับ ไม่ต้องจุดเทียนจุดเทียนอันตราย อาจเกิดไฟไหม้ได้นะครับ
ครับ
เรามาแจกชุมชนนะสองชุมชน คือชุมชน สถานี อุตภเปาและชุมชน ต้นดูนะครับ ซึ่งพี่น้องชุมชนก็มีความสุขกันมาก แต่ภาคเช้าเนี่ยภาคกลางวัน ภาคเช้าเนี่ยเราปล่อยขบวนการคาราวานของเราตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับ
รถเราแล้วของในเครือข่ายทั้งหมดนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนนะเจ็ดสิบแปดสิบคัน เราทำความสะอาดเก็บขยะนะครับ แล้วก็ ภาคบ่ายก็เข้ามาชุมชนในนี้นะครับ อย่างที่เราเห็น
ครับ
เนื่องจากมันมืดแล้วเราหยุดก่อนพรุ่งนี้เรามาทำต่อ นะครับ คือสิ่งที่เราเพื่อทำให้พี่น้องประชาชนนะครับ มีความรู้สึกครับผม
สำคัญในชุมชนตอนนี้ครับที่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานมีมีอะไรบ้างครับ
คือปัญหาณเวลานี้เนี่ยระบบสาธารณูปโภคทั้งหมดนะครับ น้ำและไฟ โดยเฉพาะน้ำประปาปล่อยเบามาก
อืม
ก็ ตรงนี้ต้องเร่งแก้ไขปัญหา เพราะว่าสำคัญมากนะครับ น้ำสำคัญมาก และไฟก็สำคัญมาก ถ้ารีบปล่อยน้ำปล่อยไฟนะครับ ภาครัฐที่มาตรการพรุ่งนี้นะครับ ประชุมครม.เศรษฐกิจจะอนุมัติงบในการฟื้นฟูและเยียวยานี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าปัจจัยสี่พื้นฐานตอนนี้สำคัญมาก ทั้งอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่ม นะครับ น้ำไฟต้องเร่งแก้ไขปัญหา
นายครับบางส่วนมันยังเข้าไม่ถึงบางจุดที่มันแบบลึกๆอะไรเงี้ยครับจะต้องจัดการยังไงต่อในพื้นที่
อ๋อ คือชุมชนแถวนี้คือชุมชนที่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 เราว่าชุมชนในพื้นที่จะโซนเรดโซนนะครับของชุมชนเนี่ยครับ ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตอนวันที่เรามากันจำได้ไหมครับน้ำเชี่ยวไม่สามารถเข้ามาได้ก็ใช้เรือประมงเรือประมงนะครับที่มาจอดอาหาร
ครับ
เมื่อกี้พี่น้องก็บอกว่าอาหารกล่องแรกเนี่ยเป็นอาหารที่ชื่อธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยเขามีความสุขมาก นะครับ แต่จริงๆแล้วเรามาในนามรัฐบาลนะครับ เรามาในนามรัฐบาลเราทำงานรูปแบบของรัฐบาล
ครับ
เราเป็นอันหนึ่งเดียวกันนะครับ
ครับ ในบางส่วนเรื่องของจิตอาสาเองกู้ภัยเองที่มีภาพออกมาเมื่อวานนะครับนายนอนตามแบบรางรถไฟบ้างตามวัดตามอะไรบ้างอันนี้เราจะช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับในแบบการช่วยเหลือกัน
คือคือต้องต้องเป็นเรื่องที่สะท้อนปัญหานะครับว่า พี่น้องที่มีใจมาเนี่ยทุกคนมาด้วยใจนะ เขาไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรนะครับ
อืม
ก็ฝากด้วยว่ารัฐบาลเราควรจะดูแลพี่น้องจิตอาสาเหล่านี้ยังไงนะครับอย่างน้อยให้เขา ได้มีโอกาสที่จะต้องมีอะไรดูแลครอบครัวเขาบ้างก็ฝากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคุยกัน
อืม อืม
นะครับ
ครับณขณะนี้หลายคนก็ยังไม่ได้กลับครับนายยังช่วยเหลือยังแจกข้าวแจกของอยู่อะไรเงี้ยฮะที่เราเป็นแบบฝ่ายรัฐบาลเราจะแบบเออหาพื้นที่ยังไงให้ให้เขาแบบได้มีที่นอนที่มัน
เดี๋ยวเรื่องนี้นะครับผมวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งดูแลสพทคือโรงเรียนทั้งหมด เรากำลังจะหาโรงเรียนที่ทำเป็นศูนย์อพยพตอนนี้พี่น้องกลับเข้าบ้านแล้วเนี่ย นะครับเราต้องการที่จะนะครับต้องการที่จะหาที่พักที่นอนให้เขาดีนะครับเข้าห้องน้ำอะไรอาบน้ำได้นะครับเรากำลังจะทำให้อยู่นะครับ
อืม ครับนายอีกอีกจุดหนึ่งที่โรงเรียนที่มันมีแชทออกมาอะไรเงี้ยที่บอกเขามารอนายหรือว่าอะไรเงี้ยนายมองว่ายังไงจุดนั้น
อ๋อ ผมว่า มันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดของระบบราชการเก่าๆเวลาผู้หลักผู้ใหญ่มาก็สั่งการมาเช็คยอด
ครับ
ไม่ต้องมารับผมก็เห็นนะผมนี่ไม่ต้องเอารถนำมารับผมด้วย
อ่า
ผมมาแบบเป็นกันเอง
อืม
นะครับผมมาแล้วไม่ต้องเข้าโรงแรมผมมาก็มาที่นี่เลย
ครับ
นะครับไม่ต้องรอรับมาทำงานดีกว่าครับ
อืม
ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับเมื่อเช้าเนี่ยก็คุยกับท่านอาจารย์แหม่มนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วว่าระบบเก่าๆต้องเลิกนะครับ
ครับ
ระบบราชการเก่าๆต้องเลิกที่บังคับให้พี่น้องข้าราชการที่เขาเป็นผู้ประสบภัยด้วยมาต้องมารอรับต้อนรับผมไม่ต้องครับ
อืม
ผมต้องการมาทำงานให้ชาวบ้านผมไม่ต้องการมารอรับลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังไม่ใช่สไตล์ผมไม่เอาครับ
ครับ
ผมชอบทำอะไรแล้วอยู่กับชาวบ้านมากกว่า ผมไม่ต้องเลยมาต้องมากันไม่ไม่ให้ผมไม่ให้ชาวบ้านมาผมไม่เอาผมไม่ชอบอย่างนั้นนะครับ
ครับ นายครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าร่างของผู้เสียชีวิตตอนนี้มันทะลุไปเกือบแปดร้อยอันนี้มันจริงเท็จแค่ไหนนะ
ผมผมว่าต้องรอนะครับกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งผมได้ประสานนายแพทย์ใหญ่โรงเรียนโรงครับผมโรงพยาบาลมอแล้วนะครับว่าเดี๋ยวต้องสรุปตัวเลขจริงๆ
อืม
ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ที่ที่มันจับต้องได้ว่าคอนเทนเนอร์ที่พิสูจน์ ชันสูตรพลิกศพแล้วเนี่ยกี่รายที่ยังไม่ได้สูบกี่ราย
อืม
นะครับ
ครับนายครับสุดท้ายเมื่อกี้เห็นชาวบ้านบอกว่าอยากให้นายเป็นนายก
อ๋อไม่ครับ
มองยังไง
ไม่ครับไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับเราทำงาน ที่อยู่กับบ้านแล้วชาวบ้านเรามีความสุข
ท่านธรรมนัสครับ
ครับผม
หนูอยากเสนออะค่ะเหมือนกับเงินเยียวยาน้ำท่วมอ่ะ
ว่า ครับ
เออเวเขาก็มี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 หมายเลขอะไรอยู่แล้ว แล้วจะให้เราเอาเอกสาร เหมือนวันนั้นที่น้ำมา คว้าได้แต่ยาประจำตัว
อ๋ออันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ระบบราชการที่ผมบอกแล้วระบบเก่าๆคนยกเลิกได้แล้ว
อ่า ค่ะ ใช่ขอบคุณท่านมากค่ะ
นะครับมันต้องให้ผู้นำชุมชนชี้ชัดว่าเราเป็นคนในชุมชนอะไรและเขาเซ็นรับรองนั้นก็ทำได้เหมือนผมทำในภาคการเกษตรนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ เพราะว่าค่ะ ค่ะ ครั้งนี้มันมันมันท่วมเยอะมาก
นะครับนี่
เยอะเยอะมากจนแบบว่าครอบคลุมทุกพื้นที่มันไม่ใช่ว่าจุดนั้นจุดนี้
เข้าใจแล้วผมอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ
จ้ะขอบคุณมากค่ะท่าน
นะครับ
เราต้องการนักการเมืองอย่างนี้ค่ะที่ว่าเข้าถึงหัวใจของประชาชน
ครับครับ ขอบคุณมากครับอยู่ชุมชนอะไรได้แม่
นะคะ อ่าชุมชนเนี่ยซอยสามสี่ที่ในซอยที่บ้านนะคะไม่เคยมี
อ๋อ อ๋อ
การช่วยเหลือ เพราะเราเข้าใจว่าน้ำมันเชี่ยวอันตราย
มันมีน้องน้ำผึ้งเนี่ยน้องน้ำผึ้งน้องน้ำผึ้งอยู่ในซอยแถวนี้อยู่กับผมสอง
ค่ะ ของหนูซอยสามสี่มันอันตรายน้ำเชี่ยวเราเข้าใจเขาช่วยเราไม่ได้ฮอบินอยู่เราโบกมือเขายังจอดไม่ได้เลย
อ๋อ ครับครับ ครับ มันจอดไม่ได้ครับใช่ครับ
ให้ ขอบคุณมากนะคะ ท่านที่ว่าลงมาดูแลค่ะ
โอเค
ครับคือชาวบ้านก็สะท้อนนะว่าอยากให้ช่วยเหลืออย่าทิ้งประชาชนให้เรื่องแบบเรื่องแก้นงแก้หนี้อะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้พรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจนะครับมีกำชับทุกกระทรวงอย่าขาด ผมก็ให้รัฐมนตรีช่วยนะครับนเรศเข้าไปประชุมร่วมกับครม.นะครับแล้วก็ผมเชื่อมั่นว่าจะมีมาตรการต่างๆมาช่วยเหลือพี่น้องชาวหาดใหญ่ เมื่อเช้าเจอพระท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลก็คุยกันว่าท่านต้องช่วยนะ อะไรที่ระเบียบต่างๆเรื่องวินัยการเงินการคลังก็อย่าเอามาอ้างเยอะนะครับเพราะว่าสถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกปีมันเกิดขึ้นนานๆนี่รอบศตวรรษนะครับ
อืม
นะมันสาหัสพี่น้องเนี่ยเหมือน เหมือนเริ่มเริ่ม set zero ศูนย์ใหม่เลย บางครอบครัวมีครอบครัวเนี่ยผมเจอเนี่ยมีแค่ชุดที่ใส่ที่เปียกๆที่เหลือที่ที่เหลือนี่ไม่เหลืออะไรเลย นะครับงั้นต้องช่วยเหลือเขาต้องเริ่มเขาจะเริ่มชีวิตใหม่ยังไง
อื
นะครับถ้าเป็นข้าราชการก็พี่น้องข้าราชการก็
ม
ก็เหมือนกันครับก็ลำบากเงินเดือนก็น้อยก็ต้องช่วยเหลือเขาพรุ่งนี้เขาจะประชุมกันนะครับท่านรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ
อืม
แต่มั่นใจว่าจะไม่เกินจำนวนตัวเลขเท่าที่บิ๊กโจ๊กออกมาเปิดเผยใช่ไหมครับ
ผมผมฟังมาคร่าวๆแล้วน่าจะมีอะไรพิเศษให้กับพี่น้องที่นี่มันสาหัสนะครับ อันนี้ผมไม่ได้หมายความว่าโต้ตอบน้องน้องโจ๊กนะครับผมหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อมีเสียงสะท้อนเนี่ยเราต้องมาขบคิด นะครับแล้วก็เอาปฏิบัติ เพื่อเยียวยา นะครับเราต้องแบ่งปันความสุขกับพี่น้องประชาชนที่เขาทุกข์ยากมากี่วันแล้วนะครับ นะครับสาหัสมากนะครับ
อืม